เปิดโพสต์สุดท้ายนาธานโอมานก่อนจากไปอย่างสงบแฟนคลับแห่แสดงความอาลัยค่ะ สืบเนื่องจากกรณีข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อนาธานโอมานอดีตนักร้องชื่อดังได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคโลหิตจาง และมีภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าไพบูลย์ได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผมอบรมและกล่อมเกลาคนคนหนึ่งไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกในสังคม แม้ผมจะต้องสูญเสียทรัพยากรไปอย่างมากมาย 3 ปีที่แล้ว ผมได้เห็นคนคนหนึ่งซึ่งปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดี และเขาบอกกับผมว่า เจ้านายครับ ต่อไปนี้นาธานจะเป็นคนดี และขออยู่กับพี่จนตายได้ไหม ไม่คิดว่าคำพูดมันจะเป็นจริง วันนี้ผมขอให้คนทั้งประเทศอโหสิกรรมให้กับนาธานโอมาน ที่ทุกคนนั้นเคยเชื่อว่าจะเป็นคนดีไม่ได้ แต่วันนี้เขาเป็นได้แล้วครับ และเขาก็จากไปแล้วในวันนี้ หลับให้สบายนะ ไอ้น้องรัก ทั้งนี้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของนาธานโอมานได้มีการโพสต์ข้อความสุดท้ายระบุว่า เดินป่าลาเวนเดอร์ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียบุคคลของวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งคนค่ะ